สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ Food Thailand Match หลายคนน่าจะเคยรู้จักกันแล้วว่าแอปนี้มันเป็นยังไง เพราะว่าก็ รีวิวหลายรอบแล้วนะสำหรับ Food Thailand Match นี้ ส่วนใครที่เพิ่งกดติดตามช่องหรือเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่รู้ว่า Food Thailand Match คืออะไร แอปนี้เขาเป็นแอปเล่นเกมนะคะ ที่สามารถแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet ได้ ใครอยากจะเล่นลิงก์เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ การสมัครของเขาก็ไม่ยุ่งยาก เราเพียงแค่ทำการกดที่ลิงก์เสร็จ แล้วเราก็สามารถกดล็อกอินเข้าแอปได้เลย แอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถที่จะเล่นได้ ส่วนการหาคะแนนของแอปนี้ การหาคะแนนของเขาก็เริ่มจากตรงนี้ นี่ ปฏิทินรายวัน ตรงนี้จะเป็นการเช็คอินรายวันนะคะ เราสามารถกดเช็คอินรายวันเพื่อที่จะรับเพชรได้ เพชรใช้ในการแลกของรางวัลนะ ส่วนต่อไปก็คือวงล้อ นี่ วงล้อตรงนี้เราก็สามารถที่จะหารางวัลได้ด้วยการปั่นวงล้อฟรี 10 ครั้ง ส่วนข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นเชิญเพื่อนสำหรับคนที่เป็นสายแนะนำแล้วอยากจะแนะนำเพื่อน เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ การแนะนำเพื่อนไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญนะ เพียงแค่เรากดคัดลอกลิงก์แล้วให้เพื่อนสมัครต่อที่ลิงก์ของเรา มันก็จะเป็นการผูกรหัสคำเชิญเองอัตโนมัตินี่นะคะ จะประมาณนี้นะสำหรับการแนะนำเพื่อน ส่วนเกมอื่นๆ หรือเมนูอื่นๆ ก็คือตรงนี้ นี่ข้างบนที่เขาเขียนว่าเกมอื่นๆ ตรงนี้เราก็สามารถหาเหรียญเพิ่มเติมได้ ซึ่งเหรียญเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้จากการที่เราไปดาวน์โหลดแอป แล้วก็ทำภารกิจตามที่เขากำหนดมา เราก็สามารถที่จะ รับเหรียญเพิ่มเติมได้ ส่วนการแลกของรางวัลให้เรามาตรงนี้นะถุงเงิน นี่นะ หรือสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปมาแล้วมันไม่ขึ้นเมนูประมาณแบบนี้ ก็ให้เรามาตรงเมนูถุงเงินตรงนี้เหมือนกัน ซึ่งในเมนูถุงเงินจะเป็นเมนูการถอนเงินนะคะ หรือว่าเมนูการแลกของรางวัล การแลกของรางวัลของเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท 50 บาท แล้วก็ 100 บาท ซึ่ง เมื่อก่อนนะ เอาจริงๆ เมื่อก่อน 10 บาท 50 บาท แล้วก็ 100 บาทอะ3ยอดเนี้ย เราสามารถแลกได้แค่คนละ1ครั้งเท่านั้น ถ้าครบแล้วเราจะแลกในครั้งต่อไปก็จะเป็นอยู่ที่ 200 แต่ตอนนี้ เขาขึ้น 100 บาทมาให้ นี่นะ อันเนี้ยมันขึ้น 100 แต่ว่ามันจะต้องใช้ เหรียญที่มันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้น ก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ สามารถ เลือกการแลกของรางวัล หรือสามารถเลือกรางวัลที่เราอยากจะแลกได้ วิธีการแลกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไปตรงนี้ เราเลือกนะ1อัน เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet หลังจากนั้นกดที่คำว่ายืนยันการแลกรับสำหรับคนที่จะดาวน์โหลดแอปจะแลกของรางวัลครั้งแรก คือตอนเนี้ย คิดว่าเขาน่าจะให้ใส่รหัส OTP ด้วยนะ ยังไงก็ ดู OTP ที่เขาแจ้งมาในมือถือของเรา เราก็เอามากรอกเสร็จแล้วก็ทำการกดถอนเงินได้ การถอนเงินหรือการแลกของรางวัลของเขารอไม่นานนะคะ มันก็จะมีเงินเข้า แล้วที่สำคัญมันไม่เสียค่าธรรมเนียม ไม่ต้องไปโดนหัก 25% อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะ ส่วนการเล่นเกมเราก็กดตรงนี้นะ ที่เขาเขียนว่าเริ่ม การเล่นเกมของเขาเราเพียงแค่เอาบล็อกตัวเนี้ย3ตัวติดกัน นี่ เราก็เล่นไปเล่นจนผ่านด่าน ของรางวัลพวกนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นกล่องของขวัญ นี่นะนี่กล่องของขวัญอันนี้หรือกล่องของขวัญที่มันบินผ่านเมื่อกี้เราก็สามารถที่จะได้รับรางวัลนะคะ เพียงแค่ว่าเรากดดูโฆษณา เดี๋ยวขอเล่นให้ผ่านด่านละกัน ก็เล่นได้อยู่ในระดับหนึ่งนะ คือมันก็สนุกดีนะคะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เครียดอะไรเพียงแต่ว่า บางคนอาจจะมองว่ามันยากไหม มันเล่นได้อะ ก็ไม่รู้จะบอกยังไง มันเล่นได้ เพียงแค่ว่าคุณขยันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นคนที่แนะนำเพื่อนหรือไม่แนะนำเพื่อน เราก็ ขยันหน่อย ถ้าคนที่เป็นสายแนะนำเราก็ขยันแนะนำเพื่อนหน่อย ถ้าใครที่ไม่ใช่สายแนะนำก็ขยันเล่นเกมหน่อย ขยันกดดูโฆษณาหน่อย ขยันทำภารกิจหน่อย เราก็แลกของรางวัลได้ ประวัติการแลกก็ให้ดูไปแล้วนะคะว่ามันแลกได้จริงสำหรับน้องๆหรือคนที่เข้ามาดูแล้วแบบสอบถามว่า มันได้จริงไหมพี่ ก็ยืนยันอีกรอบนึงนะคะ คือช่องเนี้ยอันไหนถ้าบอกว่าได้ก็คือได้ แล้ว ส่วนมากเอาจริงๆส่วนมาก ที่เอามาลงให้มันก็ได้จริง 100% แต่ว่า ก็เข้าใจนะคะ เข้าใจว่าบางคนเพิ่งจะเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจยังไม่ค่อย ชัวร์ว่ากลัวจะเป็นการหลอกมากกว่า ก็ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดูไปว่ามันได้หรือไม่ได้ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเรามองเห็นได้ด้วยตาเราเอง เราศึกษาได้ด้วยมือของเราเอง ก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไป อันไหนที่เราคิดว่ามันพอมีประโยชน์กับเรา เราดูแล้วเราคิดว่าเราสามารถที่จะทำได้ เราก็ กดสมัครไป แต่ถ้าเราคิดว่ามันยากเราทำไม่ได้ เราก็ปล่อยผ่านไป อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ ในยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ การหาเงินออนไลน์ก็เป็นการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งที่ มันอาจจะทำให้เรามีเงินได้ในอนาคตที่มันมากขึ้นก็ได้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาแนะนำ Food Thailand Match เป็นแอปที่สามารถเล่นได้ฟรี การถอนเงินก็ไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครอยากเล่นก็ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ